โอ้ยเห็ดผึ้งขมท่านผู้ชม ป้าแมงมาเลาะนาแซงนะคะ นาปรัง ป้าแมงก็ไม่ได้สังเกตดูนะมาทุกวัน เมื่อวานนี้ป้าแมงลงมาครั้งเดียวตอนเช้านะคะ ดูสิ โอ้ยป้าแมงลงมาเลาะนานะคะ ไม่คิดว่า เห็ดผึ้งขมจะเกิดแล้วนะคะเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมเนี่ยเขาจะเกิดตอน ที่ป้าแมงทำนาปรังนะคะ มันจะชุ่มน้ำนะคะ มันก็จะเกิดดูสิทางนี้ ดูสิท่านผู้ชมดูสิ โอ้นั่นก็มี โอ้จนโต ป้าแมงไม่ได้สังเกตคิดว่ามันยังไม่ขึ้น ดูสิจนบานแล้วอ่ะ ดู ทำไงอ่ะป้าแมงลงมาป้าแมงไม่ได้เอามีด เอาอะไรลงมาเลย ป้าแมงคงต้องขึ้นไปเอามีดแล้วแหละ แล้วก็ตะกร้า ป้าแมงมีเสียมอันเดียว ดูสิ ป้าแมงขออนุญาตนะคะขึ้นไปเอามีดกับตะกร้าก่อนนะคะกระตาค่ะไปเอามีดก็กระตาก่อนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมหอบเลยป้าแมงเจอเห็ดนะคะเห็ดผึ้งขมนะคะหรือเห็ดยูคานะคะ มันจะขึ้นฤดูนี้มันจะขึ้นที่คะนานาปรังนะคะเนื่องจากว่าเกิดมีน้ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะในพื้นดินค่อยๆจะเกิดป้าแมงคิดว่าวันนี้มันยังไม่เกิดเร็วนะคะตอนนี้มีเต็มเลยนะคะป้าแมงขึ้นไปเอามีดหอบเลยกับตะกร้าเดี๋ยวป้าแมงก็จะไปเก็บแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผลกันค่ะเดี๋ยวป้าแมงขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าจะถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยมันไม่ได้นะคะคนเดียว แล้วก็มันอยู่ที่คับแคบนะคะอยู่ที่ ตรงคันนาที่มันอยู่ต่ำๆป้าแมงกลัวตกนะคะเดี๋ยวป้าแมงไปเก็บก่อนเดี๋ยวป้าแมงจะมาสรุปผลเห็ดให้ฟังให้ดูกันนะคะตื่นเต้นหอบเลย ดูสิค่ะ มันอยู่ในที่ลำบากนะคะป้าแมงก็เอาลำบากนิดนึง ดูกำลังดีเลยนะคะ กำลังโต ดูอันนี้ก็ นี่ก็จิตเล็กด้วย แมงก็ตรงมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ตรงโน้นมันก็น่าเอาลำบากนะคะท่านผู้ชมนู่นน่ะ มันมีน้ำด้วยนะคะน้ำในนาปรังของป้าแมงค่ะเดี๋ยวป้าแมงขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ถ่ายทำไม่ได้ค่ะตอนเก็บนะคะได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ได้แค่นี้ ค่ะท่านผู้ชมเรา มาสรุปผลเห็ดกันนะคะเห็ดผึ้งขมนะคะหรือเห็ดยูคาที่คันนา นาปรังบ้านป้าแมงค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีเยอะแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะเห็ดผึ้งขมนะคะหรือเห็ดยูคานะคะที่นาปรังของป้าแมงนะคะ คันนาเขาได้รับความชุ่มชื้นนะคะเพียงพอเขาก็จะเกิดเป็นเห็ดนะคะเกิดเห็ด ผึ้งขมอย่างที่เห็นนะคะดูสิ ดูสิ เป็น ดูสิกอนี้นะคะ หลายดอกเลยนะคะแล้วข้างล่างก็ ดอก เบลเลอร์เลยนะคะ ไม่ได้แก่นะคะ ยังหนุ่มอยู่แต่เขาสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ ก็เลย ดู <laughs> ป้าแมงก็เลาะนาทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้สังเกตเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงดูแลน้ำนะคะ กลัวน้ำรั่วตรงไหนน้ำรั่วเราก็อาจก็ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้าแมงก็เลยไม่ได้สังเกต วันนี้ก็เห็นเลยนะคะ เห็นเต็มๆเลย ถึงว่าเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะ อบอ้าวค่ะ ก็ไม่ได้คิดนะคะ ว่าจะอบอ้าวเห็ดจะเกิดนะคะ ป้าแมงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่รับชมคลิปของป้าแมงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ